ส่งลูกสาวขึ้นกับ ขึ้นรถพี่น้อง อันนี้ทีมบ้านหัก
เอาผู้ชายจะถ่ายรูปน้ำ
ครับผมสวัสดีครับผม มือบ่ว่างมือบ่ว่าง ไอ้นี่หน่อย
ได้ไม่หน่อย
ต้องใหญ่กว่านี้นะลูกผมเป็นตะเพียง
ขอทางแม่เขานะครับ
ไม่หน่อยไม่หน่อย
กลับบ้านนะครับ
ต้องมีหน่อยจะเป็นตะเพียง
ใครจะถ่ายรูปปลอดภัยนะครับแม่หน่อยนะเข้ามาเลย
นะครับมาถ่ายรูปเขาเลยนะครับ ได้บ่ได้ครับ ผมถ่ายอยู่
หย่อนแสงไหม
ส่งลูกสาว
ใครจะถ่ายรูปเชิญเลยนะครับ ปาดรูปหน้ารวยๆ
คนบน
โอ้โหหาดูอิงบ่นี่
ครับเข้าเลยนะครับ
อุ๋งอิงอยู่พี่จ้า ถ้ากันผมท่ายางค่ะอุ๋งอิงค่ะ
บ่แม่นดอกจ้า
อันนั้นอุ๋งอิงตัวปลอมค่ะนี่ตัวแท้จ้า แมนบลา ตัวแท้จ้า ตัวแท้กับตัวจริงมันก็คือกันเด้เยอะเว้ย
กีตาร์ไฟฮอดใจแล้ว อยากไปอยู่
เปิดกล้องมาเลยนะคะเปิดกล้องมาเลยนะคะ
กล้องรออะไรด้วย
พรุ่งนี้เจอกันที่ลาดกระบัง จ้า
เอินไปสิไปหาหล่ะ
จ้าอายุจ้า คืนไปสิไปหาหล่ะ
เนี่ย
พรุ่งนี้เจอกันที่ลาดกระบังนะจ๊ะ วันที่ 21 นิคมลาดกระบังนะคะพรุ่งนี้ เส้นลายเส้น
ขึ้นไปลาดกระบังต่อครับ
เจอกันนะคะพรุ่งนี้ที่ลาดกระบัง
ผมกะไกลเติบอยู่
ไกลเติบ โอ้ย มือเปิดวงไม่ได้เซ็นกันบ่บ้านนมหักนี่แหม่
เส้นบ้านได้เบิร์ดจะคน
บ้านนมหักนี่แหม่ทีมงานเดียวกันนี่ล่ะ
หักคือกันจ้า ระวังนะคะทีละคนนะคะ ขาย500ขาด
เดี๋ยวเกม
500 500ขาดตัว
น้องอุ๋งอิ๋ง
เอามาเลยได้ค่ะแม่แป๊บนึง
เอากล้องเขาใส่
ไปต้องปัด พอกันหลัดกับบัง
ไปได้นอนไปสัญญาได้ไปเลยเด้อ
นี่สัญญาแล้ว
นะคะ เป็นค่ะ
นะครับเวลาไทยรูปกับFC แฟนคลับนะครับตอนนี้
เดี๋ยวพอกัน
อย่าลืมเด้อพี่น้องมื้ออื่นครับผมมื้ออื่นข้างปั๊มน้ำมันคาเทค ข้างปั๊มน้ำมันคาเทคนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังครับแต่ว่าง่ายๆกับตลาดฉลองกรุงเนี่ยเนาะพ่อเนาะ ฉลองกรุง29ยังไปอยู่
ไม่เอาบางบน จุงกะไม่เอาบงบน
ระวังรถนะครับเด้อระวังรถครับ รถไฟเฮ้าเลยล่ะ
ถ้าเข้ามาจะคนอีกจ้ะ
ไปอยู่ไกลบ้าง มืออยู่ไกลอยู่มือ
โอ้ยอ่างแต่ว่าล้างรถแล้วเนาะเอาเสือไปคู่เอาว่าซั่น
เอ้ยสุดตัว
พอลืมตาเนี่ยโอ้หนึ่งสอง
พอลืมตา
โอเคค่ะ
ไอ้ข่อยบ่ได้เมาแน่นั่น
เราอาจจะง่วงนิดนึงพอไปแล้วว่า
ไม่ว่าละกอบก็เห็นหน้าเห็นตาเลยว่ะ
หมดคนไทยแล้วป่ะจ้า
มันก็ได้แล้วว่าจ้าลาสิไปแล้วเด้อจ้าดิ
ไปแล้วจ้า
บ๊ายบาย ไป ละจ้า
ตกใจครับไม่เคยเห็น
สาวที่ไปแล้วพี่น้อง
ไป
ว่ากันเด้อ
สีเกกันเอง
ลามา
อีหลาอีหลาไปโชคดีเดินทางปลอดภัย
ยังเหลือ
เดินทางปลอดภัยเด้อเด้อ ต้อนรับแซ่บแล้ว ครับพี่หมอนเองเดินทางปลอดภัยกันเด้อครับเด้อ
เดินทางปลอดภัยทุกคนเด้อที่มารถตู้เฮา
ไปทุกคนนะครับทีมงานรถตู้
ตกใจครับ สวัสดีครับ เอาเฮียหน่อย
เดี๋ยวก่อนครับคน
ครับ
เดี๋ยวว่าลามาเด้อ
มาลามา
มานะเที่ยวนี้ครับ
บ่ได้มาหรอกแถวนี้บ่คือแถวกัน
กินอาหารญี่ปุ่นแล้วดามา
สวยจ้ะ
มันพลาดเออบ่เป็นหยังดอกพ่อ ให้กินน้ำมาแห้งแซ่บเด้อ
ค่ะพี่น้อง
ยังไงความรู้สึกแค่หน่อยตอนนี้
ตื่นเต้นมากคือผมพูดอย่างนั้น
ถามว่าไม่หลักเรียนถึงเพลง
นี่
รอดูนะคะว่าพรุ่งนี้จะเปลี่ยนสคริปต์เพลงไหม
พอวันอาทิตย์อีหล่า
ใช่ โอ้โหพอเห็นเขาอันนี้คือเรื่องจริงนะอันนี้เรื่องจริงเนาะ ยอด ต้องยอมนะอันนี้เพราะว่าเกิดเรื่องมา
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เลิกเที่ยงคืนครึ่งนี่
ซุปเปอร์สตาร์หมอลำนั่นเนี่ยหน่อยโอ้สุดยอดเลยนะ
ใช่ไหมครับ
สุดยอดครับ เนี่ยซุปเปอร์สตาร์หมอลำเลยนะ
นี่
สุดยอดสุดยอดที่สุด